ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระการเกษตรจากแบรนด์ทองกวาวนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะเวลาเราไปเลือกซื้อปุ๋ยเนี่ย จะเห็นเลยว่ามีปุ๋ย2ถุงวางข้างกัน เลขสูตรเดียวกันเป๊ะๆ8 24 24 ถ้าตัวเลขมันเหมือนกันเป๊ะขนาดนี้ทำไมเราจะใช้แทนกันไม่ได้ล่ะคะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบปุ๋ย2ชนิดนี้เลย เพื่อจะไขคำตอบว่าตัวเลขที่เหมือนกันเนี่ยมันซ่อนความลับอะไรไว้ข้างใน
ครับ เพราะว่านี่คือจุดที่คนเข้าใจผิดกันเยอะที่สุดเลย คือความลับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข 8 24 24 ที่เราเห็นบนถุงนะครับ แต่อยู่ในสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือเรื่องของกระบวนการผลิตเลยครับ
อ๋อ งั้นเรามาเริ่มจากโรงงานผลิตกันเลยดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าปุ๋ยเม็ด 8 24 24 ที่เราใช้ทางดินกันเนี่ย จริงๆ แล้วมีทั้งเนื้อปุ๋ย และสิ่งที่เรียกว่าสารเติมเต็ม
ใช่ครับ สารเติมเต็มที่จำเป็นในการปั้นเม็ด แต่ประเด็นสำคัญคือมันไม่ละลายน้ำครับ
อ๋อ คือมีไว้ให้ปั้นเป็นเม็ดได้
ถูกต้องครับ ในขณะที่ปุ๋ยทางใบเนี่ย โอ้โห ใช้แม่ปุ๋ยความบริสุทธิ์สูงมาก ซึ่งพวกนี้ละลายน้ำได้ 100%ทันที ไม่มีตะกอนเหลือเลยครับ
พอพูดถึงแม่ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดมักจะใช้โพแทสเซียมคลอไรด์เพราะว่าราคาถูก แต่คำว่าคลอไรด์นี่แหละค่ะ มันคือตัวร้ายในเรื่องนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คุณจับประเด็นได้ถูกจุดเลย คลอไรด์เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดใบไหม้ครับ
ใบไหม้
ครับ พอเราฉีดพ่นสารละลายที่มีคลอไรด์ใส่ใบพืชเนี่ย มันทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าใบไหม้ได้ง่ายครับ
อ๋อ
ในขณะที่ปุ๋ยทางใบคุณภาพสูงเขาจะหลีกเลี่ยงคลอไรด์โดยสิ้นเชิง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เลยสงสัยต่อเลยว่า แล้วต้นพืชที่รับ 8 24 24 สำหรับทางใบ ต่างจาก 8 24 24 สำหรับทางดินอย่างไรคะ
สิ่งที่ต่างกันคือ การดูดซึมทางรากเป็นกระบวนการที่ช้า และก็สูญเสียเยอะมากครับ โดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัส มักจะถูกอนุภาคดินตรึงเอาไว้
ค่ะ
ทำให้พืชเอาไปใช้ได้น้อยมาก ประสิทธิภาพการใช้ธาตุอาหารทางดินอาจจะเหลือแค่ 10-50%เท่านั้นเอง
หู น้อยมาก
ครับ แต่การให้ทางใบเนี่ยมันเหมือนการเปิดทางด่วนพิเศษ คือส่งธาตุอาหารเข้าสู่โรงครัวของพืชโดยตรง ไม่ต้องผ่านด่านในดินเลยทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานพุ่งสูงถึง 90-95%เลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ ประสิทธิภาพต่างกันแปลว่า ปุ๋ยที่เราหว่านลงดินไปตั้งเยอะแยะ อาจจะสูญเปล่าไปโดยที่พืชยังไม่ทันได้ใช้ด้วยซ้ำซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยค่ะ ในเมื่อปุ๋ยทางใบมันดีกว่า แต่ก็แพงกว่ามากทำไมเกษตรกรจะเอาปุ๋ยเม็ดราคาถูก มาละลายน้ำแล้วฉีดเองไม่ได้ล่ะคะ ในเมื่อสุดท้ายแล้วธาตุอาหารก็คือ 8 24 24 เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ได้ครับ การทำแบบนั้นมีความเสี่ยงหลักๆ อยู่ 3 ข้อที่จะต้องเจอแน่ ๆ คืออุปกรณ์พัง
เพราะตะกอน
ใช่ครับ เพราะไอ้ตะกอนที่มันไม่ละลายน้ำเนี่ยจะเข้าไปอุดตันหัวฉีดจนเสียหาย 2 ก็คือใบไหม้รุนแรงอย่างที่เราคุยกันไป เพราะค่าคลอไรด์อาจจะทำลายใบพืชโดยตรง และ 3 ซึ่งร้ายที่สุดคือความไม่แน่นอน คือเราไม่มีทางรู้เลยว่าน้ำที่ฉีดไปมีความเข้มข้นของธาตุอาหารจริง ๆ เท่าไหร่ อาจจะจางไปจนไม่ได้ผล หรือเข้มข้นไปจนเป็นพิษเลยก็ได้ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะว่าเป็นความคิดที่ไม่คุ้มเสี่ยงเลยจริง ๆ สรุปได้ว่าปุ๋ย 8 24 24 ทั้ง 2 แบบเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้ แล้วแบบนี้แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดคืออะไรคะ ควรเลือกใช้อย่างไรดี
วิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แต่คือการใช้ร่วมกันในกลยุทธ์แบบผสมผสาน
อ๋อ ใช้ร่วมกัน
ครับ เราใช้ปุ๋ยเม็ดทางดินเป็นเหมือนเสบียงหลัก เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของดินในระยะยาว แล้วใช้ปุ๋ยทางใบเป็นเหมือนหน่วยเคลื่อนที่เร็ว หรือตัวเร่งในช่วงเวลาสำคัญที่พืชต้องการสารอาหารแบบเร่งด่วน อย่างเช่นช่วงออกดอกติดผล มันคือการใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานและถูกเวลานั่นเองครับ
เป็นการมองภาพรวมที่สมบูรณ์มากเลยค่ะ คือสร้างรากฐานให้แข็งแรง แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษเสริมในจังหวะที่ต้องการ
ถูกต้องครับ และนี่คือหัวใจสำคัญเลย การเลือกใช้ปุ๋ยให้ถูกประเภท ไม่ใช่แค่เรื่องของการเพิ่มผลผลิต แต่มันคือการยกระดับจากการเกษตรตามความเชื่อที่เราทำต่อๆกันมา ไปสู่การเกษตรบนฐานความรู้ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้ฉุกคิดต่อนะครับว่า หลักการเข้าใจในปุ๋ยให้ลึกซึ้งก่อนใช้งานแบบนี้เนี่ยจะสามารถนำผลผลิตได้ตามความต้องการ
สำหรับใครที่ฟังแล้วชอบสาระดีๆ แบบนี้ และอยากรู้ว่า EP หน้าสาระการเกษตรจากแบรนด์ทองกวาว จะหยิบเรื่องอะไรมาคุยกันอีกบ้าง หรือถ้ามีพี่น้องๆเกษตรกรท่านไหน อยากให้เราเล่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษ หรือมีปัญหาคาใจตรงไหน คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ
ใช่ครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้และเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยยกระดับการเกษตรของคุณ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ